ฝันเห็นแมวเหมียวโบราณท่านว่าไว้ใครฝันเห็นแมวเหมียวจะได้โชคลาภสิ่งดีๆจะเข้ามาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอาจารย์รักจะตีความหมายของภาพรวมนั้นน่ะมันมีลักษณะอย่างไรนะคะสีสันของแมวเป็นอย่างไรหากเป็นแมวสีดำเนี่ยนะบอกได้เลยว่าให้ระมัดระวังจะมีเรื่องไม่ดีเห็นแมวส้มแมวขาวอันนี้ก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยดีนะคะแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยเราต้องระมัดระวังค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดคาดฝันเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นด้านลบหรือด้านบวกก็ได้มันต้องพิจารณาดูค่ะว่าลักษณะในความฝันนั้นน่ะแมวอ่ะเขามีทีท่าอย่างไรกับเราบ้างนะคะถ้าเขาไม่มีทีท่าที่จะมาข่มขู่มาทำร้ายเรานะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเราอยู่เฉยๆเขาบอกว่าการฝันแบบนี้นะคะมันจะทำให้ปัญหาเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่มีอยู่อ่ะมันจะผ่านพ้นไปนะคะแต่หากว่าความฝันนั้นน่ะแมวเนี่ยเข้ามาทำร้ายเราตรงนี้ต้องระมัดระวังนะมันจะเกิดเรื่องเกิดราวกับเราได้โดยเฉพาะกับคนรอบข้างรอบตัวมิตรภาพเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยนะคะมันจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักในกรณีที่แมวเขาค่อนข้างมีทีท่าข่มขู่เรานะคะแต่ ในเรื่องของการงานค่ะบอกได้เลยค่ะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ฝันแบบนี้การงานยังดียังได้รับความหมายร่วมมือนะคะแต่คุณจะต้องรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักการวางตัวให้ถูกกับกาลเทศะด้วยความรักค่ะนะคะมันเป็นเรื่องของการไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันมันจะมีเรื่องของการหึงหวงเข้ามานะคะแล้วสำหรับในคนโสดเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่า คุณจะพบกับคนที่มาหาคุณแต่ไม่ค่อยจริงใจหรือมาหาคุณแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นคนที่ฝันเห็นแมวนะคะที่มันมีทีท่าเมินเฉยกับคุณนะคะไม่ค่อยเป็นมิตรกับคุณตรงนี้ระวังนะมันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะโดยเฉพาะ สุขภาพของคนในบ้านนะคะแล้วมีโอกาสที่จะได้พบกับสังคมเก่าๆตรงนี้การพบหาตรงนี้มันมีความไม่จริงใจต่อกันด้วย ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะระมัดระวังข้าวของในบ้านจะตกหล่นเสียหายได้นะคะแล้วก็ตัวเลขเด่นค่ะจะเป็นเลข4เลข6แล้วก็เลข1สำหรับเลขรอง8 2 7 4 5 3 5 9 7 5